สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เฮาสิมากิน เมี่ยงปลาเผาได้ปลาซาบะมากับปลาทูมาเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิมาตำอ่าตำตำน้ำจิ้มมันซะก่อนเนาะ ตำน้ำจิ้มจ้า ใส่บักพริก เผ็ดบ่ บักพริกกับ กระเทียมค่ะ ตำแหลกแล้วเราก็ใส่น้ำตาลเนาะค่ะ อันนี้น้ำตาลใส่น้อยนึง เอ่อใส่ ถั่วจ้ะมันมันมัน จักหน้อย แหลกเลยพี่น้อง รากผักชีเฮาบ่มีเฮาก็บ่ใส่เนาะค่ะ ใส่เท่าที่มันมีเนาะ โอเค ทีนี้เฮาก็ใส่ อ่าน้ำบักนาวเนาะ ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ น้ำมะนาว ปึ๊บ น้ำมะนาว ใส่ ผงชูรส ใส่เกลือค่ะ เกลือเกลือ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาเฮาก็ได้แล้วเนาะค่ะ น้ำจิ้มเฮา หอมเป็นตาแซ่บ แล้วค่ะ มาแล้วเป็นตาแซ่บบ่ สวัสดีค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ กินเมียงปลาเนาะค่ะเนาะ เบิ้ง ปลาทูปลาซาบะ น้ำจิ้มเฮาเรียบร้อย มีขนมเส้นค่ะ มีอ่าอันอันนี้ขิงค่ะขิง กับมีผักเนาะค่ะผักหลายๆ เอามากินเมียงร่วมกันปู มีสะระแหน่ผักหอมป้อมผักหอม ใบหอมค่ะผักชีลาวเนาะใบอ่าหอมหอมใบยักษ์อันผักหอมเปเนาะบ้านข่อยเอิ้นผักหอมเป แล้วก็ผักกาดค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้ว มากินได้ค่ะแต่แซ่บบ่พี่น้อง มากินนำกัน นี่ค่ะพี่น้อง ปึ๊บ ใส่ขิงไปนั่นเนาะ ผักหลายๆ ใส่ลงไปค่ะ หอม ใส่หลายๆมันค่อยหอม ผักชี ใส่เส้นขนมเส้น ขนมเส้น ขนมจีน กินปลาทูกันนะคะปลาทูเพิ่นตัวใหญ่ใหญ่ปลาทูมัน มาค่ะ น้ำจิ้มเฮาบัดนี้ ใส่น้ำจิ้ม หลายๆลงไป อืม อืม แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ ผักหลายๆ มาเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ แซ่บๆน้ำกัน อยากมีหมู่กินหลายๆคนเด้เนาะ มื้อนี้ไปได้อันปลาซาบะมา พอดีก็ซื้อปลาทูมาแล้วล่ะก็เลยเออ คืออยากกินหยัง คิดหยังบ่ออกเนาะ กินเมี่ยงซั่นตั่ว ลองปลาซาบะเบิ่งค่ะพี่น้อง ปลาซาบะกับมันมันตัวบักใหญ่ น้ำจิ้มลงไปเลยค่ะอืม อืม ช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นล็อกดาวน์ จนถึงวันที่สิบเก้าอ่ามกราว่าซั่น เราก็รอฟังเบิ่งก่อนว่ามันเป็นจั่งใด เหตุการณ์คนติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นซุมื้อเพิ่นว่า อยู่ในบ้านวนไปค่ะ หาแนวมาเฮ็ดกินก่อนเนาะ <laughs> หาแนวมาเฮ็ดกินเล่น อืม บ่มีเวียกเฮ็ด แต่ว่าลูกค้าที่สั่งของก็สั่งมาได้เรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ ก็ส่งให้เอ่อไปรษณีย์เพิ่นก็ทำงานอยู่ส่งให้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าช่วงนี้ สิล่าช้านิดหน่อยเพราะว่า อ่ามันเทศกาลเนาะค่ะเทศกาลคริสต์มาสอีหยังเพิ่นปีใหม่เพิ่นน่ะนะก็สิล่าช้าจักหน่อย ผักสดๆ ไปได้มาอยู่ร้านตุรกีคือเก่าค่ะ ผักสดๆ สะระแหน่ สะระแหน่เจ้าของปลูกมันหนาวเนาะมันก็สิตายหมดแล้ว ก็ได้ไปซื้อกินค่ะ ปลาซาบะเนื้อ นุ่มๆพี่น้อง อืม เอาผักใส่จังซี่เลยพี่น้องอืม มันถือยาก จ้ะ ผักชีลาว ผักหอมป้อม ใบหอมใส่ลงไป ขิง ใส่ลงไป ขนมจีนจ้ะขนมจีน ปลาทู ใส่เนื้อหลายๆพี่น้อง อืม คำใหญ่หลายมันสิเข้าปากบ่ลงอีกละอืม อืม กินหมดไปอย่างละครึ่งตัวแล้วพี่น้องอิ่มแล้วบัดนี้ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ขอตัวไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ อิ่มแห้งแล้วค่ะ ช่วงโควิดก็สู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะให้มันผ่านไป นำกันจักหน่อยก็สิเข้าปีใหม่แล้วคงสิมีอีหยังดีๆเข้ามาแล้วค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อรักษาสุขภาพกันเด้อ สวัสดีค่ะแล้วพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย